Oh.
ไปลองรถนะคะทุกคน ไม่ได้ใช้งานนาน สองสามอาทิตย์เลย Left or right?
White.
<laughs> ลูกบอกให้ไปทางขวา โอเค
Thank you. Thank you, Mommy.
พาไปขับรถเล่นนะคะทุกคน ลองเครื่องนะเพราะว่ายางลมเขา
Mommy. Mommy.
ไม่ดีข้างหนึ่งนะคะ yes
Mom, thank you.
อือฮึยางลมเขาไม่ดีข้างหนึ่งเนาะ ก็เลยแบบ
I
พาไปลอง เครื่องนะ
I want to No, no, wait, wait.
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานนาน กลัวแบบเครื่องเขาไม่ดีนะ สามีบอกว่าให้เอารถไปลองเครื่องหน่อย ขับรถรอบหมู่บ้านสักสี่ห้านาที เติมลมแล้วก็ไปลองเครื่องกับลูก แกจะไปอาบน้ำนะทุกคน อาบน้ำ แกจะเตรียมตัวไปแบงค์นะ เพราะว่าธนาคารมันจะปิดบ่ายโมงครึ่งสำหรับวันเสาร์ เราก็เลยแบบว่ามาลองเครื่อง
There.
อืม
Mommy,
Yes sir.
what happened?
What happened, honey?
Why are you fighting there?
Have to be careful. Drive in the village.
Okay, Mommy, start.
Uh-huh.
This ready to talk. You don't know the
Yeah.
duty the side.
Yeah. Have to be careful, okay?
Okay.
Drive the car in the village. With the twenty-five speed limit. โอเค เครื่องโอเคนะคะ เครื่องโอเค ไม่ดับดับติดติดๆนะ ก็จะเอารถเข้าบ้าน มาถึงแล้วนะคะ ขับรถสามนาที ยังไม่ถึงห้านาทีเลย <coughs> ทำยังไงให้มันได้ห้านาที <laughs> จอดเราไว้ข้างนอกอะ เดี๋ยวเราเข้าในบ้านกันนะคะทุกคน เราเข้าในบ้านก็ได้ละห้านาที ตามที่ เสด็จพี่เขาสั่งไว้